สวัสดีครับ เต๋า ภูศิลป์ครับ และวันนี้นะครับเต๋าก็จะมาตอบคำถามของแฟนๆนะครับที่ถามเข้ามาในแฟนเพจแฟนทีวีนะครับแฟนถามว่าเต๋า ภูศิลป์นะครับ คำถามจากคุณน้ำมนต์ฉันนะครับถามว่าเรื่องอะไรที่ทำให้เต๋าเสียใจที่สุดคะ เอ่อ เรื่องอะไรเหรอครับ อันนี้จริงก็เป็นคนที่ เอ่อไม่ได้โลกสวยนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นเนี่ยมันต้องมีมีเหตุแล้วก็มีผลนะครับอย่างเช่นคุณยายเสียชีวิตนะครับก็ ยายเป็นคนที่เลี้ยงผมมานะครับผมผมแต่ผมก็เสียใจนะแต่ผมไม่ร้องไห้ผมเห็นพี่สาวร้องไห้ผมเห็นคนรอบข้างของคุณยายร้องไห้แบบ ร้องไห้หนักมากเข้าใจว่าเสียใจเพลงธรณีกรรแสงไม่ต้องเปิดเปิดทำไมบั่นทอนจิตใจนะครับผมมองว่าทุกอย่างมันคือการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะครับดังนั้นผมจะมีวิธีการรับมือกับความเสียใจหลายรูปแบบเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการอกหักการผิดหวังในเรื่องต่างๆที่เราคาดหวังไว้นะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเราจะมีเบาะเหมือนแบบเบาะรองรับอารมณ์เราครับเหมือนจะมีฟูกให้เรานอนตกตรงที่เรารู้สึกว่าเราตกไม่เจ็บเพราะว่าเราได้เซฟความรู้สึกเราไว้แล้วก่อนหน้านี้นะครับดังนั้นผมก็จะพยายามไม่เสียใจอะไรมากนะครับเพราะว่ามันจะ move on ชีวิตต่อไปไม่ได้เพราะว่าเรามีงานมีอะไรที่ต้องคิดวันต่อวันนะครับถ้าเราจะมัวจะ จมปลักอยู่กับเรื่องซ้ำๆเรื่องเสียใจเดิมๆอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราก็ไปต่อไม่ได้สิ เราก็ทำมาหากินอะไรไม่ได้เลยถ้าเรามัวแต่มานั่งเสียใจกับเรื่องเดิมๆนะครับดังนั้นผมจะตัดความเสียใจออกจากชีวิตให้ได้มากที่สุดนะครับ ดูเหมือนโลกสวยนะครับแต่ว่าเป็นคนแบบนี้นะครับ
Okay.
อ่ะต่อไปครับจากคุณความทรงจำสีจางๆนะครับ ชื่อแบบเหมือนชื่อเพลงเลยนะครับ <laughs> ถามเข้ามาว่าอยากถามว่าเพลงไหนที่พี่เต๋าร้องและคิดว่าโดนตรงใจและเป็นตัวของพี่เต๋าเอง และตรงกับชีวิตจริงมากๆคือเพลงอะไร อืมอันนี้ก็ไม่ได้อยากจะขายของนะครับแต่ว่า รู้สึกว่าเพลงผู้สาวเก่านี่
ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้สาวเก่าบ่มีไผสิลืมได้ง่ายง่าย ฮักสิตายคิดฮอดสิตายก็อดเอา
รู้สึกว่าเพลง ผู้สาวเก่าเป็นเพลงที่ ตรงกับชีวิตจริงแล้วก็โดนใจนะครับซึ่งเพลงนี้เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมร้องง่ายไม่ได้ร้องยากอะไรมันก็มีความเข้ากันกับตัวตนผมก็คือ ที่ผ่านมาก้อนขี้ฟ้าก็ เจ็บช้ำ หัวอกของเราเป็นลูกผู้ชายโดนแฟนทิ้งแต่ว่าพอมาผู้สาวเก่าใช่ไหมครับก็ เลิกรากันไปแต่ว่ามีเหตุที่ต้องกลับมาเจอกันมาเห็นหน้ากันนะครับอันนี้คือตรงกับชีวิตจริงซึ่งเราก็เจอ คนที่เคยเข้ามาอยู่ในชีวิตคนที่เคยเป็นคน เคยเป็นคนสำคัญของใจเคยเป็นคนสำคัญของชีวิตแต่ว่า ในวันหนึ่งเราต้องกลับกลายมาเป็นคนที่เคยนะครับไม่ได้ไม่ได้เป็นแล้วซึ่งมันเป็นอดีตไปแล้วซึ่งมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เพลงผู้สาวเก่าเนี่ยโดนใจแล้วก็ตรงกับชีวิตความเป็นจริงนะครับของเต๋า ภูศิลป์นะครับ
ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้สาวเก่าบ่มีไผสิลืมได้ง่ายๆ
อีกหนึ่งคำถามนะครับจากคุณป้า สองพันสิบแปด นะครับถามว่าระหว่างแฟนเก่ากับคุณน้องเต๋า ใครทิ้งใครก่อนส่วนมากอ๋ออ่าใครเหรอครับ คืออันที่จริงอ่ะไม่ได้ไม่ได้เกิดขึ้นจากการบอกเลิกนะครับส่วนใหญ่เหมือนแบบรู้สึกห่างๆเนื่องด้วยจากการงานการเรียนนะครับการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันมันเลยทำให้เรารู้สึกว่า ชีวิตคู่ของเรามันห่าง กันไปเองนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้คบคนที่ อยู่ด้วยกันตลอดนะครับผมก็จะคบคนทางไกลที่ผ่านมาส่วนใหญ่นะครับมันก็เป็นอีกหนึ่งอุปสรรคแล้วนะครับ แล้วก็พอมันมีงานเข้ามาเกี่ยวข้องมีการเรียนมีอะไรที่มันติดพันในภารกิจชีวิตของกันและกันมันก็เลยทำให้เรารู้สึกห่างไปเองไม่มีการบอกเลิกเกิดขึ้นนะครับแต่ว่า ผมมองว่า ความห่างความเงียบนั่นแหละครับคือการบอกเลิกนะครับ
ความคิดฮอดบ่เคยพาไผกลับมา
เอาละครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามแฟนถามว่าของเต๋า ภูศิลป์นะครับ
ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้สาวเก่าบ่มีไผสิลืมได้ง่ายๆ ฮักสิตายคิดฮอดสิตายก็อดเอา